ลุ้นการ์ดนักเตะบวก 8 และผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปี 2023 กับกิจกรรมใหม่ที่ทำให้ทีมของคุณแข็งแกร่งยิ่งขึ้น กับค่าพลัง OVR เต็มพิกัด เล่นสนุกลุ้นมันที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย ยางจักรยานยนต์ไมตัส มาตรฐานระดับโลก ทนทุกการใช้งานให้คุณขับขี่ได้ปลอดภัย มั่นใจได้เพราะถูกใช้ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกหลายรายการ ทั้งแรลลี่ดาก้า AMA Supercross FIM Speedway กรันเป็นต้น สั่งซื้อยางคุณภาพไมตัสกดลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ตามหาไม่สอนครับจานดรมาลาคัช
ไปฮะแรชชี่ดาวยิงฟ้าสิบเร็วแรงที่มันลงมาแล้วครับผม
ยิงแล้วครับจาน เอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา แมนยูสู้ตายกับจานวีปีศาจแดงครับ อยู่กับจานบีแล้วก็ผมอ๋องวิสไตล์วันนี้เป็นหลังเกม original ที่อยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ ชนะเลสเตอร์ 3-0 แมนยูได้ประตู จากแรชฟอร์ดไป 2 ลูก แล้วก็ซานโชอีก 1 ลูกครับเกมที่เมามันมาก ต้องบอกว่าในสนามนี่บรรยากาศยอดเยี่ยม เป็นไงครับอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างกับการดูเกมวันนี้เป็นครั้งแรกของอาจารย์ด้วยที่ได้มาดูที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
ก็ถือว่าเป็นแมตช์แรกและเป็นแมตช์ประทับใจด้วยนะครับ ได้มาดูแมนยูไนเต็ดตบเลสเตอร์ไปแบบเหมือนเด็กน้อยเลย3 ลูก ช่วงนี้อะไรเอาไม่อยู่ฮะ ฉุดไม่อยู่จริงตึงต่อเนื่องครับแมนยู
เราพูดถึงเกมวันนิดนึงคือวันนี้เนี่ยเทนฮากพักวารานนะครับใช้
ครับ
ลิโซมาร์ติเนซคู่กับเลียนเลิฟแล้วก็มีการเปลี่ยนแบ็คช่วงท้ายเกมด้วย
อ่า
ก็คือส่งบิซาก้าลงมาขยับดาโลไปยืนต้นเกมนั้นดาโลยืนด้านขวา
อ่า
ได้พักชอใช่ไหมครับได้ใช้ตัวสำรองหลายคนไมนูลงมาช่วงท้ายอีลังกาหลายคนเล่นดีพี่วอลครึ่งแรกเนี่ยเล่นเป็น
อ่า
number 10 อยู่หลังแรชฟอร์ดช่วงต้นครึ่งหลังก็ขยับยืนหน้าเป้าแรชฟอร์ดอยู่ทางซ้ายบรูโน่อยู่ทางขวา มีการยืดหยุ่นแผนการเล่นได้ดีมากๆ แล้วผมมองว่าเกมนี้เนี่ยยูไนเต็ด ครองเกมไว้ได้เกือบตลอดครับ มีโอกาสจังๆของเลสเตอร์ช่วงต้นเกมเป็นหนึ่งครั้งที่เซฟพี่เดล ทำได้ แล้วก็จังหวะที่ ลุกทะลุมาทางขวาของคาสตานกับ อีกคนหนึ่งก็เป็นเทเป้มั้งที่มาช่วยประสานงานกัน แล้วก็มงเกือบจะ ได้ประตูของเลสเตอร์นะครับแต่ว่าพี่เดย์ก็เซฟไว้อีกต้องยอมรับว่าพี่เดย์2ช็อตนั้นคือจังหวะการเซฟที่ช่วยทีมเอาไว้
อืม
แล้วก็มีช่วงท้ายเกมแมดิสันยิงเข้ามือพี่เดย์เบาๆนะครับนี่คือภาพรวมของเกมรุกของเลสเตอร์ที่ต้องบอกว่าก็ไม่ได้กดดันยูไนเต็ดได้เหมือนกับที่พวกเขาต้องการจากฟอร์มก่อนหน้านี้
อืม
ส่วนฟอร์มของยูไนเต็ดเนี่ยต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากคือทั้งซานโชที่ลงเป็นตัวสำรองครับแรชฟอร์ดที่กระหายชัยชนะเหลือเกินกับการยิงประตูต่อเนื่องจารย์มองไงบ้างสำหรับฟอร์มของซานโชแล้วก็แรชฟอร์ดครับ
ก็ถือว่าแรชฟอร์ดยังฟอร์มแรงต่อเนื่องนะครับ ช่วงหลังมั่นใจฮะเครื่องกำลังร้อนอะไรก็เอาเขาไม่อยู่ ส่วนเจดอนซานโชฮะก็เป็นตัวพลิกเกมที่ดีครับ หลังจากที่การ์นาโชน้องมันลงในครึ่งแรกอาจจะยังโชว์ฟอร์มได้ไม่เปรี้ยงป้างเท่าไหร่ในวันนี้
ครับ
แล้วซานโชก็ลงมาแล้วสามารถพลิกเกมแล้วก็ยิงประตูได้ถือว่า ลงมามีส่วนทำให้แมนยูไนเต็ดชนะได้ง่ายขึ้นนะครับ
คราวนี้พูดถึงบรูโน่บ้างครับจารย์เราได้เห็นจังหวะแกะ pressing ของบรูโน่ที่ยอดเยี่ยมมากๆนะทางขวามีจังหวะเชื่อมกับบิสก้าตรงตัวสำรองจังหวะ
อืม อ่า
cross บอลแล้วก็จังหวะเติมเกมที่มีประโยชน์มากทั้งบอลสั้นบอลยาวแล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งลงผมมีคลิปนะเดี๋ยวเราอัพมาใส่ในวิดีโอให้ดูด้วยคือจังหวะที่บรูโน่เนี่ย
อืม
ได้รับเสียงเชียร์จากแฟนๆข้างสนามที่เราดูอยู่เนี่ยบรูโน่ก็ยิ้มแย้มในการเล่น บรูโน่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  จารย์มองไงบ้างบรูโน่
ก็วันนี้ก็อาจจะเป็นเกมที่อาจจะ ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรเป็นตำแหน่งใหม่ของเขาด้วยในการเล่น wide playmaker เป็นตัว playmaker ด้านกว้าง
ครับ
หรือยืนทางฝั่งขวา ไม่ได้ยืนเป็นตัว playmaker number 10 ตรงกลาง อาจจะเป็นบทบาทใหม่บรูโน่ เฟร์นันเดสอาจจะ ยังไม่ได้แบบดีมากนักแต่ว่าเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
กับบทบาทใหม่
อืม อืม
ผมเชื่อว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเข้าแกร็บเมื่อไหร่เนี่ย แล้วลงตัวผมว่าทีมแมนยูไนเต็ดจะน่ากลัวมาก
เขาได้เล่นมาหลายเกมแล้วนะแต่ว่าเกมนี้ชัดเจนว่าพอเล่นกับซานโชเริ่มจะปะติดปะต่อมากขึ้นแล้วก็มีจังหวะช่วยเกมรับ
ๆอ่า ใช่ครับ อืม
ผมว่าเทนฮากเลือกเอาบรูโน่มาเล่นทางขวาเนี่ยเพื่อช่วยเกมรับด้วยเพราะว่าเกมรับมันจะดีกว่าพูดถึงแดนกลางบ้างครับจานทั้งไมนูที่ลงมาซาบิเซอร์เฟสแล้วก็แม็กโทมิเน่ที่มีส่วนร่วมเกมนี้ผมมองว่าซาบิเซอร์ดีนะมีบอลสั้นบอลยาวแล้วก็จังหวะแย่งคืนมาส่วนเฟสก็บดบี้ครึ่งแรกมีจังหวะหนึ่งที่จานฮือฮาเลยจังหวะแย่งบอลมองไงบ้าง
อืม อ่า อืม อ่า ผมเชื่อหลายคนอาจจะ ด่าเฟสนะ ในจังหวะที่ทำเสียบอลหลาย ๆ ครั้งในช่วงครึ่งแรกที่อาจจะจ่ายเสียแล้วโดนตัดแล้วโดนโต้กลับมาแล้วทำให้เราเกือบเสียประตูเนี่ย มีช็อตอยู่2ช็อต แต่ถ้ามาดูเกมจริงในสนามจะเห็นว่าเฟสเนี่ยทำงานหนักมากแล้ว
ครับ
ดักบี้บอลดีมาก
อืม
นะครับถ้าในเรื่องพลังงานเรื่องการ pressing เนี่ยเฟสนี่เยี่ยมเลย
อืม
แต่โอเคอาจจะต้องปรับปรุงเรื่องของการออกบอลการตัดสินใจการจ่ายบอลตรงกลางอ่ะต้องดีกว่านี้นิดนึง เพราะว่า
อืม
เสียบ่อยก็ไม่ดี
อ่า
มันอาจจะนำไปสู่การเสียประตูได้ แต่ว่าถ้าโดยรวมในการเล่นในระหว่างเกมเรื่องพลังงานที่เฟสนี่เยี่ยมมากเลยนะ
ส่วนสกอตต์แม็กโทมิเน่ผมว่าเขาก็ มีจังหวะแทงสวยๆหลายครั้งนะแล้วก็บทบี้ตรงกลางยืนเหมือนมาช่วยเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำไว้นะครับประสบการณ์ที่สกอตมีมากกว่าไมนูก็ช่วยเกมได้เยอะแล้วก็จังหวะที่สูงใหญ่ในการ
อืม อ่า อืม
แรงปะทะดวลกับแมดิสันดวลกับตัวที่มีความแข็งแกร่งซูมาเร่ที่ลงมาของเลสเตอร์ก็
อืม
เจอสกอตก็ผมว่าปะทะก็ไม่เป็นรองทำให้เกมมันสนุกเข้มข้นแล้ววันนี้เทนฮากใช้ตัวสำรองตัวจริงอย่างยืดหยุ่น
ถูกครับ อืม
มากๆในการก่อนที่จะเจอบาร์เซโลนากล้าพักวารานใช้ลินเลิฟนะครับผมอยากให้อาจารย์พูดถึงลินเลิฟหน่อยวันนี้สำหรับเกมที่ยอดเยี่ยมของพี่เลิฟอีกหนึ่งเกม
เล่นได้ดีครับถือว่าช่วยมาร์ติเนสได้ค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของการสอดซ้อนในเรื่องของการดักบอล นะการเข้าปะทะก็ชนะหลายๆครั้งนะครับลูกกาอากาศก็ดีถือว่าวันนี้ทำให้เกมรับเราโอเคนะครับอาจจะดูหวาดเสียวบ้างแต่ว่าในครึ่งแรกเนี่ยมันก็เป็นส่งผลมาจากมิดฟิลด์ที่อาจจะ
ครับ
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือเฟสเสียบอลง่ายไปค่อนข้างนิดนึงในการจ่ายเสียมันเลยทะลุมาหลังเร็วมันทำให้หลังอาจจะล้วนนิดนึงในช่วงครึ่งแรกแต่พอเราจับจังหวะการเล่นได้
ครับ
ในครึ่งหลังเราตั้งเกมกันได้ไม่มีปัญหาฮะเลิฟมาร์ติเนสเอาอยู่
คราวนี้พูดถึงกานาโชหน่อยที่ครึ่งแรกน้องได้โอกาสตัวจริงก่อนแต่ว่าสุดท้ายก็ต้นครึ่งหลังก็เปลี่ยนออกเลยผมว่ากานาโชก็ยังต้อง
อืม
รอโอกาสต่อไปนะกับการได้โอกาสตัวจริงหลายเกมแล้วยังไม่พีคเท่าการเล่นเป็นตัวสำรองอาจารย์มองไงเรื่องของกานาโช
อืม ก็ยังคงต้องเรียนรู้ครับน้องเพราะว่า การ์นาโชเองเนี่ยก็คล้ายๆคริสเตียโนโรนัลโด้ในช่วงแรกๆแหละที่อาจจะต้องแบบสตาร์ทสำรองก่อนตัวจริงบ้างสำรองก่อนแต่เกมนี้เป็นบททดสอบว่า เขาลงตัวจริงเนี่ย โอเคไหวไหมกับเกมที่ต้องสตาร์ทเป็นตัวจริงแรกเลยซึ่งน้องก็ยังอยู่ช่วงการพิสูจน์อยู่ คือถ้าในเรื่องของการแก้เกมลงมาแล้ว เป็นตัวทีเด็ดน้องทำได้ดีครับ
ครับ
แต่ถ้าในแง่ของการสตาร์ทเบ็ดตัวจริงแรกอันนี้น้องอาจจะต้องเก็บชั่วโมงบินไปเรื่อยๆก่อนครับนะฮะก็ให้เวลาให้โอกาสน้องไปเรื่อยๆครับเพราะว่าน้องแม่งทีเด็ดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมพูดถึงแบ็คหน่อยดาโลชอแล้วก็บิสก้าที่ลงมารวมถึงลิซาโดมาร์ติเนสด้วยผมสำหรับผมนะผมว่าลิซาโดก็ยัง ตึงเหมือนเดิมจังหวะเบียดแย่งคุมพื้นที่แล้วก็ผมเห็นในสนามต่างๆไม่รู้ในเขาสดเห็นหรือเปล่าคือ
อืม
ลิซานโดเนี่ยชี้สั่งการเลยอ่ะพวกเองขยับลงมายืนทายเท่ากันก่อน
อ่า อืม
จังหวะไหนดันขึ้นไปชี้บอกสั่งเดี๋ยวผมโยนขึ้นไปเองคือลิซานโดเหมือนเป็นผู้นำในการเซตเกมจากแนวหลังใครไปดูสนามทุกคนจะเห็นเลยว่าลิซานโดชี้อ่ะชอเองเหยียบมายืนลายเดียวกับผมก่อนจังหวะไหนขึ้นไปลิซานโดเป็นคนผู้นำในการเซตแล้วก็
ถูก อืม อืม
ทั้งดาโลลินเลิฟและก็ชอต้องฟังลิซานโด
อืม
แล้วก็วันนี้ผมว่าดาโลก็เล่นได้ดีขึ้นจากก่อนหน้านี้ที่ลงกลับมาเป็นตัวจริงแล้วก็มีปัญหาเรื่องเกมรับวันนี้ได้เล่นทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วผมนั่งอยู่ฝั่งที่ดาโลบุกในครึ่งหลังที่จะบุกขึ้นไปทางขวาโดยดาโลเนี่ยมีจังหวะกระตุ้น
อืม อ่า
ทำมือให้แฟนๆเนี่ยส่งเสียงเร่งเร้าเพื่อหาเม็ด 2เม็ด3ต่อไปส่วนชอก็ครึ่งแรกก็มีจังหวะเก็บคาซานไป1ช็อตแล้วก็จังหวะเติมสวยๆในครึ่งหลังอาจารย์มองไงบ้าง3คนนี้
อืม เยี่ยมครับยอดเยี่ยมครับก็อย่างที่อ๋องบอกคือลิซันโดเนี่ยคือผู้นำในเกมรับคือผู้นำในแผงหลังอย่างแท้จริงแล้วก็ในจังหวะดวล1 ต่อ 1เนี่ยมาร์ติเนสเนี่ยมีช็อตแบบตันตันคืออยู่เลย คือตันอีเนนาโชนี่คือแบบอยู่เลยฮะ ยังดุดันฮะ อันนี้คุ้มมากครับ มาเห็นกับตาคือดุดันจริงๆครับมาร์ติเนซ
ครับ
รวมทั้งชอก็เล่นได้ดีเรื่อยๆฮะนะเป็นแบ็กซ้ายเล่นเซนเตอร์ได้นิดหน่อย หรือเล่นเซนเตอร์ได้เล่นได้แบ็กซ้าย <laughs> ก็ถือว่าเล่นดีฮะสำหรับชอเล่นได้เยี่ยมมากครับ
ครับ
ก็ถือว่าตามมาตรฐานส่วน ดาโลวันนี้ก็ถือว่าโอเคขึ้น ยกระดับเลยเหมือนฟอร์มในช่วงต้นซีซั่นแล้วเริ่มกลับมาแล้วฟอร์มที่ดีๆเริ่มมาความฟิตเขาเริ่มได้แล้วด้วยแหละ แล้วก็ครึ่งหลังก็ไปเล่นบทบาทเหมือนเจ้าคันเซโลของซิตี้เลยนะ ไปเล่นแบ็กซ้ายนะครับ ไปเล่นแนว in-swing นะครับ ก็ถือว่าพอโอเคครับ พอใช้ได้ครับสำหรับดาโล
คราวนี้พระเอกของเราครับด้านบนแรชฟอร์ดที่ยิง2ประตูคือก่อนหน้าที่แรชฟอร์ดจะยิงประตูแรกในช่วงครึ่งแรกเนี่ย
อืม
ก็แมนยูไนเต็ดเนี่ยยังไม่ได้โอกาสจังๆมากนักนะมีเลสเตอร์นำไป2ครั้งแต่ว่าพอถึงโอกาสแล้วทำได้เลย
อืม
แล้วผมดูในสนามเนี่ยแรชฟอร์ดจะหงุดหงิดหลายครั้งที่บอลมันไม่ถึงเขาเหมือนเขาจะอยากแบบโจมตีเร็วมีทั้งบอลสั้นบอลยาวมาให้เขาแล้วก็ข้างบนเนี่ยผู้นำในแดนบนการบีบก็คือบรูโน่กับแรชฟอร์ดนั่นแหละ
อ่า อืม
แล้วก็บีบพร้อมกันเช่นเดียวกับพี่วาวที่มีส่วนสำคัญมากวันนี้น่าเสียดายมากที่วาวไวคอนไม่มีประตูผมอยากให้เขาได้สักหนึ่งเม็ดเพราะว่าความทุ่มเทเราดูเห็นสนามเนี่ยเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดแล้วมีจังหวะที่ไปกดดันผู้ตัดสินด้วยในสนามกับในทีวีอาจไม่เหมือนกันในทีวีไม่รู้ตัดมาหรือเปล่าแต่ผมดูในสนามเนี่ยพี่ว้าวเนี่ยไปกดดันไลน์แมนอยู่ข้างขวาที่ผมอยู่แล้วก็บี้อยู่ข้างบนแล้วเขาตั้งใจเล่นมากคือเหมือนกับอยากจะอยู่ทีมนี้ไปยาวนานอาจารย์มองไงกับพี่ว้าวเดี๋ยวค่อยรอค่อยกลับมาแรชฟอร์ด
อืม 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 ใช่ อืม ก็ถือว่าเป็นตัวที่ควรต้องเก็บไว้นะครับ เพราะว่าดูความทุ่มเทในสนามนี่คือวิ่งสุดลงสุดตลอดครับ วิ่งบี้ press แดนบนแบบทั่วเลยฮะ
ครับ
แล้วก็ขยันขันแข็งมากนะครับ เรื่องของการเก็บบอลพักบอลส่งต่อจ่ายต่อเพื่อนก็ทำได้ดีนะครับ แล้วก็มีความมุ่งมั่นสูงมากในการเล่นตาม game plan ของเทนฮาก
อืม
นะครับ รวมทั้งลูกประตูที่ หลุดไปยิงลูกนั้นถ้าเข้าก็จะดีมากเลย แต่ว่าถ้าไม่เข้าไม่เป็นไรฮะ เชื่อว่าเดี๋ยวเกมต่อไปก็มีอยู่แล้วประตู แต่ถามว่าในแง่ของการเล่นตาม
อืม
game plan ของเทนฮากถือว่าทำได้ดีมากนะครับ พี่เชื่อว่าเกม แบบเนี้ย มันแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาทุ่มเทขนาดไหน ฉะนั้นฤดูกาลหน้าพี่เชื่อว่าเทนฮากน่าจะเก็บตัวเขาไว้นะ
ยอดเยี่ยมอาจารย์
เพราะว่าค่าตัวไม่น่าจะแพงหรอก เก็บไว้เป็น option ในการเล่น ดีกว่านะครับ
คราวนี้พระเอกของเราแรชฟอร์ด
อืม
แล้วก็อาจจะช่วงถึงซานโชบรูโน่ที่พูดไปตอนแรกก็ด้วย
อืม
ว่าไงบ้างครับแรชฟอร์ดครับอาจารย์
โอ้ ต่อเนื่องครับ ตึงต่อเนื่องฮอตต่อเนื่องครับ อะไรก็เอาไม่อยู่ครับตอนเนี้ย
ครับ
นะครับ ที่จะเอาเขาลงได้คือลิฟต์อะฮะตอนเนี้ย
<laughs> ผมว่าแรชฟอร์ดมีส่วนกับเกมเยอะนะจังหวะทะลุ
<laughs> อ่า
จังหวะที่เล่นด้วย speed ความเร็ว
อืม
และจังหวะที่ผมมองว่าแรชฟอร์ดเริ่มมีมิติหลากหลายมากขึ้น
อืม
นอกจากความเร็วที่สมัยก่อนมีอยู่แล้วแต่ว่าบางทีการตัดสินใจก็ยังพลาดบ้างแต่เดี๋ยวนี้เริ่มโตขึ้นเริ่มจะรู้ว่าจังหวะไหนต้องไปยิงตรงไหนจังหวะไหนต้องจ่ายเพื่อนก่อนจังหวะไหนต้องยิงแล้ววันนี้
อืม
2ประตูที่เกิดขึ้นลูกแรกก็คมมากลูก2ก็คมเหมือนเดิมยิงเสียบมุมทั้ง2ทางก่อนหน้านี้2เกมมีลูกหัวไปใช่ไหมลูกโหม่งแต่วันนี้เป็นลูกยิงแล้วก็ลูก2แม้ต้องเช็ค
อืม อ่า
VR แป๊บนึงแต่ว่าแฟนๆก็ได้เฮกันเพราะว่าถือว่าไม่ล้ำหน้าแล้วก็ยิงเสียบมุมเข้าไปผมมองว่าแรชฟอร์ดน่าจะดียาวๆเลยนะ
อ่า อืม
จนถึงท้ายฤดูกาลแรกจะเป็น key สำคัญในการลุ้นความสำเร็จฤดูกาลนี้รวมถึงฤดูกาลต่อๆไปของเทนฮากก็ได้นะครับ
อืม ใช่
พระเอกของพวกเราครับขวัญใจของแฟนปีศาจแดงตอนนี้เอริกเทนฮาก
อืม
จะลืมชื่นชมไม่ได้เลยกับการยืดหยุ่นในแผนการเล่นส่งตัว สำรองตัวจริงลงมาเล่นได้ดีกับหมดมีการหมุนเวียนผู้เล่นแบบที่แฟนๆอุ่นใจการแก้เกม
อืม อืม
การวางแผนต่างๆปรับเปลี่ยนผู้เล่นบางคนเคยเล่นตำแหน่งนี้มาเล่นตำแหน่งนี้และเกมไม่เสียสมดุลไป
อืม อืม
ผมมองว่าเทนฮากกำลังทำทีมทีมนี้ให้แฟนที่เคยมีความสุขต่อเนื่องมาต้นฤดูกาลเนี่ยจะมีความสุขมากขึ้นไปอีกมากขึ้นไปอีกมากขึ้นไปอีกแล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเขาไม่ได้ดีแค่การเป็นโค้ชฟุตบอลครับนะ
อืม
การจิตวิทยาที่ดูแลลูกทีมของการปกป้องลูกทีมการมีพระเดชพระคุณนะครับจังหวะไหน
อืม
ดูแลลูกทีมแบบไหนเลือกใช้สถานการณ์ที่ถูกต้องการตัดสินใจที่ถูกต้องเพื่อนักเตะแล้วก็ผมยังไม่เห็นเทนฮาก
อืม
มีข้อเสียตั้งแต่อยู่มาคือเราต้องบอกตรงว่านี่ไม่ได้อวยแล้วในมุมผมว่าเทนฮากทำให้เห็นในทุกๆภาพทั้งความเป็นมนุษย์คนหนึ่งการเป็นโค้ชของแมนยูไนเต็ดการเป็นผู้จัดการทีมการเชื่อมกับบอร์ดแล้วก็รูปเกมลุกสนุกไหลลื่นที่ทุกคนอยากเห็นจันมองไงเรื่องเทนฮาก
อ่า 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 อืม อืม ก็เป็นโค้ชที่มองว่า เอาไอ้ที่พูดตรงๆนะ รู้สึกว่าดูสมบูรณ์แบบกว่าทุกคนที่มาคุมนะ
ครับ
ถ้าไล่อย่างเดวิดมอยเนี่ยอาจจะยัง ไม่มีความเด็ดขาดหรือว่ายังไม่เก๋าเกมพอในการคุมแมนยูไนเต็ด
อืม อืม
ส่วนหลุยส์ฟานกาลอาจจะดูตึงไปนิดนึง
อืม
นะครับตึงไปหน่อยในการให้สัมภาษณ์หรือว่าการคุมทีมนะครับลูกทีมอาจจะดูคุมแบบตึงไปหน่อย
อืม
รวมทั้งถึงโจเซ่มูรินโญ่ด้วยที่ อันนี้ก็เหมือนกัน คือถ้าทีมดีก็โอเค happy แต่ถ้าทีมไม่ดีหรือผลงานย่ำแย่ก็อาจจะฟาดงวงฟาดงาใส่นักเตะตัวเองได้เช่นกัน
ครับ
ส่วนโอเล่ กุนนาร์ชาก็คนนี้ก็ดีเกินไป good boy ไปนิดเอ้ good man ไปนิดนึงนะครับเป็นคนดีนะครับรักนักเตะแต่พระเดชอาจจะไม่มีเท่าไหร่ แต่พอมาถึงเทนฮากเนี่ยมีทั้งพระคุณและพระเดชนะครับ
อ่า ครับ
คือปกป้องนักเตะ ในสิ่งที่ควรปกป้องแต่ในยามที่นักเตะเล่นไม่ดีเขาก็เด็ดขาดพอที่จะ drop หรือตัดหรือเปลี่ยนอย่างเช่นวันนี้การ์นาโชเล่นไม่ดีเขาเปลี่ยนซานโชเลยทันทีครับในครึ่งหลังเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นในเกมวันนี้ชัดๆเลยนะครับดังนั้น
อ่า
ความยืดหยุ่นนะครับว่าจะเป็นเรื่องของในสนามในเรื่องของแท็กติกในเรื่องของการ ให้สัมภาษณ์นักข่าวก็ทำได้ดีด้วยนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเทนฮากนี่คือครบเลยนะมีทุกอย่างเลยครับที่ แฟนแมนยูไนเต็ดต้องการเลยนะครับ
ครับผม และนี่คือการทัวร์สนามชมเกมแมนยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดใน เกมแรกของทริปนี้นะ
อ่า
เกมแรกของทริปนี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเจอเลสเตอร์ตึงๆไป3เม็ด
นี่คือภารกิจแรกวันแรกนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะมาต่อเนื่องกันที่เกมบาร์เซโลนาในคืนพฤหัสต่อศุกร์เดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็จะอยู่ที่อังกฤษต่อเนื่องไปแล้วก็มีกิจกรรมมาฝากแฟนเพจแฟนช่องแน่นอนและอยากให้ทุกคนเชียร์แมนยูไนเต็ดอย่างเมามันภูมิใจและอย่าลืมว่านี่คือทีมของพวกเราที่เดินหน้าดีขึ้นต่อเนื่อง
อ่า ครับ อืม
จะไปถึงจุดสูงสุดได้หรือเปล่าฤดูกาลนี้ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรครับฤดูกาลหน้ายังมีเทนฮากอยู่ทีมยาวๆแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยภูมิใจในสิ่งที่เทนฮากทำให้กับนักเตะนักเตะเล่นเพื่อเรา
อ่า อืม
แล้วก็ผมอยากให้ทุกคนมาอยู่ในบรรยากาศแบบที่พี่บีกับผมที่อยู่ตอนนี้ครับหน้าโอลด์แทรฟฟอร์ด
อ่า
และก็ส่งคลิปไปถึงทุกท่านที่ประเทศไทยนะครับร่วมเชียร์กันต่อในเกมบาร์เซโลนาหวังว่าทีมมันทำได้ดีและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในศึกยูโรปาลีกวันนี้นี่ยูไนเต็ดทำได้ตามเป้า 3-0 แล้วหล่อจานขอท่าขิงๆแล้วหล่อเลยครับ3ไม่แล้วหล่อครับจาน ลอยครับ
โรยเกลือไปให้ผม3 เมตร
แล้วอย่าลืมนะครับจานบีวิสาแดงกับผมอ๋องวิสามีของไปฝากแฟนเพจแฟนช่องแน่นอนถึงเนี่ยกี่อันไม่รู้เนี่ยจานกับผมได้จัดกันมา
อ่า บึ้มบ้านบัมเบ้
บึ้มบ้าลาเม่เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันถึงไทยเดี๋ยวค่อยมาใช้กิจกรรมกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจนะครับเราคือครอบครัวเดียวกันผมหวังวิสาและจานบี
ครับ
ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในเกมบาร์เซโลนาอย่าลืมตามเรคคาเฟ่วันอังคารนี้ด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ